โอเค เรามาดูกันในข้อ 40 นะคะ เขาบอกว่าเด็กชายมาเวลกระทำการในข้อใดที่ในทางวิทยาศาสตร์ไม่ถือว่าเกิดงานนะคะ <coughs> เกิดงานคืออะไรคะ เรามาดูทีละช้อยกันดีกว่า ข้อ 1 นำหนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นไปเก็บบนชั้นหนังสือ โอเค วิธีที่จะเกิดงานนะคะ ก็คือ ออกแรงแล้วเคลื่อนที่ มีการเคลื่อนที่ แล้วก็การเคลื่อนที่นะคะ จะเป็นยังไง จะไม่ตั้งฉากกับพื้นนะคะ ถ้าแรงตั้งฉากกับพื้น สองอย่างนี้จะทำให้ไม่เกิดงานนะคะ หรือที่เราเรียกว่างานเท่ากับศูนย์นะคะ โอเค จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรามาดูนำหนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะหนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะ ขึ้นไปเก็บบนชั้นหนังสือ มีการเคลื่อนที่และมีการเดิน มีการถือเคลื่อนที่ และเก็บบนชั้นหนังสือ เดี๋ยวเป็นแบบนี้ ชั้นหนังสือนะคะ เขาใช้คำว่าขึ้นไปเก็บแสดงว่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แสดงว่าแรงมันตั้งฉากไหมคะ ไม่ตั้งฉาก เพราะฉะนั้นข้อนี้เกิดงานไหม เกิดงาน โอเค ข้อ 2 ผลักรถยนต์ที่จอดนิ่งให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า โอเค ผลักรถยนต์ที่จอดนิ่งให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ เป็นแบบนี้ ผลักคนอยู่ตรงนี้ เขาผลักออกแรงผลักแบบนี้ รถมีการเคลื่อนที่ไหม มีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เกิดงาน และแต่สังเกตไหมคะว่าแรงตั้งฉากกับพื้นไหม ตั้งฉากกับการกระทำนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเป็นยังไงคะ ไม่เกิดงาน ข้อ 2 ไม่เกิดงานนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ข้ออื่นก็เกิดงาน เพราะว่าอันนี้หิ้วกระเป๋าเดินขึ้นบันไดสูงก็มีไม่ตั้งฉากแน่นอนนะคะ เพราะว่าเดินขึ้นบันไดเนาะ อันนี้ออกแรงแบกกระสอบ ก็แบกกระสอบ แล้วก็ถือกระสอบอยู่ด้านบนนะคะ ออกแรงแบกกระสอบ แล้วก็เดินไปด้านหน้าแบบนี้ มีแรงสองแรงขนานกัน แล้วก็มีการเคลื่อนที่นะคะ โอเค ต่อมา โอเค เรามาดูต่อข้อ 41 นะคะ เขาบอกว่าเจเลอร์ออกแรง 25 นิวตัน ผลักรถที่จอดขวางให้เลื่อนไปตามพื้นราบ ได้ระยะทาง 20 เมตร เจเลอร์ทำงานได้เท่าใด โอเค มาดู เขาถามหาทำงานได้เท่าใดใช่ไหมคะ W นี่ก็คืองานนะคะ หาได้จากสูตร F เล็ก F ตัวนี้คือแรง คูณกับ S S คือระยะทางนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เขาบอกมาครบไหมคะ บอกมาครบเลย มีอะไรบ้างคะ F ที่เราต้องใช้ตรงนี้คือแรง เขาบอกว่าเจเลอร์ออกแรงเท่าไหร่ W เท่ากับออกแรงเท่าไหร่คะ 25 นิวตัน และระยะทาง เขาบอกว่าได้ระยะทางเท่าไหร่คะ 20 เมตร โอเค เพราะฉะนั้นเจเลอร์ทำงานได้เท่าไหร่คะ 2 คูณ 5 เป็น 10 ทด 1 2 คูณ 2 เป็น 4 บวกกับตัวทด 1 เป็น 5 แล้วก็เอา 0 ตรงนี้มาใส่ได้ 500 จูลนะคะ ตอบข้อ 3 นะคะ โอเค ข้อ 42 การกระทำในข้อใดเกิดงานมากที่สุดนะคะ โอเค เกิดงานมากที่สุด ช้อยข้อ 1 หมากออกแรงยกวัตถุมวล 8 กิโลกรัม กิโลกรัมนะ ขึ้นไปวางบนโต๊ะสูง 1.5 เมตร โอเค เราต้องทำจากกิโลกรัมให้เป็นนิวตันก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็น F นะคะ ก็คือ mg เหมือนเดิมนะคะ <coughs> โอเค มาดูกัน G เท่ากับอะไรคะ G เท่ากับแรงโน้มถ่วงเท่ากับ 10 นะคะ โอเค 8 คูณเท่าไหร่คะ 8 คูณ 10 ได้ 80 โอเค ได้แล้ว ได้ F ยัง F ได้แล้ว F คืออะไรคะ F คือ 80 วางบนโต๊ะสูง 1.5 เมตร อันนี้คือระยะทาง S ได้แล้ว ได้เท่าไหร่คะ เพราะฉะนั้น F คูณ S ได้เท่าไหร่ 80 คูณ 1.5 นะคะ อันนี้พี่จะคูณให้ไปเลยเนาะ ได้ 120 โอเค แล้วข้อ 2 ล่ะ เคนลากวัตถุด้วยแรง 100 นิวตันไปตามพื้นราบ ได้ระยะทาง 15 เมตร ลากไปตามพื้นราบ พื้นราบก็คือแบบนี้ ตั้งฉาก ตั้งฉากกับการกระทำหรือว่าตั้งฉากกับพื้น แรงมีงานเป็น 0 นะคะ พี่อธิบายไปแล้วในข้อ 40 เนาะ โอเค งานเป็น 0 เพราะฉะนั้นตัดช้อยข้อ 2 ได้เลย เพราะเขาถามหามากที่สุดเนาะ ต่อมาข้อ 3 อเล็กซ์ออกแรงผลักรถยนต์ด้วยแรง 500 นิวตันไปบนพื้นราบเป็นระยะทาง 0.1 เมตร <coughs> 500 คูณ 0.1 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 50 นะคะ 50 เพราะฉะนั้นข้อนี้ 50 น้อยกว่า 120 ไหม ยังน้อยกว่า 120 อยู่ไหมคะ จากช้อยข้อแรก น้อยกว่าแสดงว่าข้อนี้ไม่ถูก กาออกเลย ข้อ 4 ต้า Nning Ningg นำหนังสือมวล 0.8 กิโลกรัมขึ้นไปเก็บบนชั้น 2 สูง 2 เมตร ชั้นสูง 2 เมตรนะคะ โอเค อันนี้เป็นกิโลกรัมเหมือนกัน ต้องคูณอะไรเข้าไปคะ คูณ 10 เข้าไป 0.8 คูณ 10 ได้ 8 นิวตันนะคะ เพราะฉะนั้น 8 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะ 8 คูณ 2 ได้ 16 เพราะฉะนั้นตอบข้อ 1 นะคะ มีค่ามากที่สุดเนาะ โอเค ข้อต่อมาเขาบอกว่า <coughs> พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ 43 ถึง 47 นะคะ โมดกับม่อนออกแรงแบกโซฟามวล 100 กิโลกรัม เดินไปตามพื้นราบเป็นระยะทาง 50 เมตร แล้วขึ้นบันไดเพื่อนำไปไว้ในห้องนอนสูง 60 เมตร โดยโมดกับม่อนใช้ระยะเวลา 4 และ 5 นาทีตามลำดับ <coughs> โอเค โซฟามวลเท่าไหร่คะ โมดกับม่อนออกแรงแบกโซฟามวล 100 กิโลกรัม เดินไปตามพื้นราบเป็นระยะทาง 50 เมตร โอเค แล้วขึ้นบันไดเพื่อนำไปไว้บนห้องนอนสูง 60 เมตร โอเค เรามาดูกันนะคะ เดินไปตามพื้นราบตรงนี้ไม่เกิดงานเป็นศูนย์โอเค แล้ว 43 เขาถามว่าโมดทำงานได้ทั้งหมดเท่าใด โมดทำงานได้ทั้งหมดเท่าใด W เท่ากับ F S นะคะ F คือแรง แรงคือ M mg ตรงนี้นะคะ คูณกับ S มวลของโซฟานี้เท่าไหร่คะ 100 กิโลกรัม ต้องคูณ 10 เข้าไป เพราะว่าต้องคูณค่า G ด้วยนะคะ ถ้ามันเป็นนิวตันแล้วตรงนี้นะคะ ไม่ต้องคูณ 10 แต่ถ้ามันเป็นกิโลกรัมต้องคูณ 10 เสมอนะคะ โอเค และระยะทางเท่าไหร่คะ 50 เมตร อ๋อ ไม่ใช่นะคะ ระยะทางตรงนี้เป็นศูนย์แล้ว ไม่คิดงานตรงนี้นะคะ เพราะว่าไปตามพื้นราบเนาะ ไม่เกิดงาน แต่ขึ้นบันไดเพื่อนำไปไว้บนห้องนอนสูง 60 เมตร ระยะทางเป็น 60 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้น 100 คูณ 10 ได้ 1,000 คูณกับ 60 ได้เท่าไหร่คะ W เท่ากับ 6 มีศูนย์กี่ตัว 4 ตัว 4 โอเค เพราะฉะนั้นตอบ 60,000 จูลนะคะ ตอบข้อ 2 นะคะ แล้วเขาถามว่าม่อนทำงานได้ทั้งหมดเท่าใด มาดูโจทย์ โมดกับม่อนออกแรงแบกโซฟา เดินตามพื้นราบ เขาแบกไปด้วยกันไหมคะ แบกไปด้วยกัน โซฟาหนักเท่ากันไหม หนักเท่ากัน ระยะทางเท่ากันไหม เท่ากัน เพราะฉะนั้นโมดกับม่อนต้องทำงานได้เท่ากันนะคะ ตอบ 60,000 คิดเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกัน โอเค ต่อมาเรามาดูว่าโมดใช้กำลังในการทำงานกี่วัตต์นะคะอันนี้ยากขึ้นมาอีก โอเค กำลังในการทำงานคือ P นะคะ P คือกำลัง เท่ากับ W ก็คืองาน ส่วนด้วย T คืออะไรคะ T คืออะไรจำได้ไหม เวลาเหมือนกันนะคะ โอเค เราได้สูตรแล้ว อันนี้คือสูตรการหากำลังนะคะ โอเค โมด เรารู้แล้ว P เท่ากับงาน โมดทำงานไปเท่าไหร่คะ เราหาเมื่อกี้ โมดทำงานไป 60,000 จูล โอเค 60,000 จูล แล้วโมดใช้เวลาเท่าไหร่คะ โมดใช้เวลา 4 นาที โมดกับม่อนใช้เวลา 4 และ 5 นาทีตามลำดับ เพราะฉะนั้นโมดใช้เวลา 4 นาที ม่อนกี่นาทีคะ 5 นาที โมดใช้เวลา 4 นาที แต่ว่าเวลาในที่นี้นะคะ เราต้องใช้เป็นหน่วยวินาที แต่อันนี้มันคือ 4 นาทีใช่ไหม 1 นาทีเท่ากับกี่วิคะ 60 วิ เพราะฉะนั้นถ้า 4 นาทีล่ะ ก็คูณ 60 เข้าไปนะคะ โอเค 60 ตัด 60,000 ได้ไหม ตัดได้ ตัดแบบนี้ก่อน 6 ตัด 6 ได้ 1 ข้างบนเหลือเท่าไหร่คะ 1,000 ส่วนด้วย 4 เพราะฉะนั้นตอบ 250 วัตต์นะคะ ตอบ 250 ตอบข้อ 3 นะคะ อันนี้คือวิธีทำเนาะ <coughs> อันนี้คือสูตรนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ หากำลัง ให้จดและทำความเข้าใจนิดนึงก่อนนะคะ แล้วหาของม่อนได้ไหมคะ ลองหาของม่อนดู ในระหว่างเพื่อนคนอื่นจดนะ ใครจดเสร็จแล้วลองหาของม่อนดูว่าม่อนใช้กำลังเท่าไหร่ หาเหมือนกันใช้สูตรเหมือนกันกับของโมดข้อ 45 เลย P คือกำลัง เท่ากับ W คืองาน T คือเวลา หายังไงคะ งานของโมด งานของม่อนคือเท่าไหร่ งานของม่อนได้เท่าไหร่คะ 60,000 เท่ากัน โอเค W คือ 60,000 ส่วนด้วยเวลา เวลาของม่อนคือเท่าไหร่ 5 นาที เพราะฉะนั้นเป็น 5 ทำให้เป็นวินาทีคูณอะไรนะคะ 60 เข้าไป เพราะฉะนั้น อันนี้ตัดเหมือนเดิมเลยได้ 1,000 1,000 ส่วนด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่ ตัด 2 200 วัตต์นะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ 2 นะคะ โอเค ทำถูกไหม มีใครทำถูกไหม ทำได้ไหมคะ ให้ลองคิดไปด้วยเนาะว่า มันเป็นยังไงนะคะว่าแต่ละโจทย์ถ้าอย่างนี้ใช้สูตรเดียวกันเนี่ยแต่ว่าคนละโจทย์เนี่ยเราทำได้ไหมนะคะลองฝึกทำบ่อยๆนะคะเราจะได้ชินเนาะ โอเคต่อมาข้อ 47 เขาถามว่าข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อ 1 โมดทำงานได้มากกว่าม่อนถูกไหม โมดทำงานได้เท่าไหร่ 60,000 ม่อนทำงานได้เท่าไหร่ 60,000 เพราะฉะนั้นมากกว่าไหมคะไม่นะคะเท่ากันข้อ 2 ม่อนทำงานได้มากกว่าโมดถูกไหมไม่ถูกได้ 60,000 เท่ากันอีกเหมือนเดิม 3 ข้อ 3 นะคะโมดและม่อนทำงานได้เท่ากันถูกไหมคะถูกต้องได้เท่าไหร่คะ 60,000 เท่ากัน ส่วนมาดูช้อยข้อ 4 นะคะโมดและม่อนใช้กำลังในการทำงานเท่ากัน ถูกไหม ไม่ถูกนะคะโมดใช้กำลังเท่าไหร่250ม่อนใช้200นะคะเพราะฉะนั้นข้อไหนถูกคะข้อ 3 ถูกต้องนะคะโอเคต่อมาข้อ 48 เขาบอกว่าเฮลิคอปเตอร์สามารถยกตัวเองขึ้นจากลานบินได้เนื่องจาก ข้อใด เฮลิคอปเตอร์วาดพี่ก็วาดไม่ค่อยเป็นหรอกอันนี้เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็มีใบพัด วิธีที่จะยกเฮลิคอปเตอร์ขึ้นได้นะคะ ก็คือแรงดันใต้ใบพัดตรงนี้แรงดัน ลมแรงดันอากาศ ลมตรงนี้ ต้องมากกว่าแรงดันที่เหนือ ใบพัดตรงนี้นะคะเพราะว่ามันต้องยกขึ้นไป อย่างนี้แรงมันต้องไปสู้กับแรงด้านบนที่กดลงมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นแรงต้องมากกว่า เฮลิคอปเตอร์ถึงจะสามารถ ยกขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นตอบข้อไหนคะ ข้อไหนนะที่พี่อธิบายไปตรงกับข้อ 1 นั่นเองนะคะโอเค ต่อมาข้อ 49 ใกล้จะจบแล้วในชุดที่ 4 นะคะชุดสุดท้ายของวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ข้อ 49 เขาบอกว่าแท่งวัตถุตัน 2 ชิ้นประกบติดกันแน่นด้วยกาวดังรูปชิ้น A ด้านบนมีความหนาแน่น 0.5 กรัมลูกบาศก์ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ชิ้น B ด้านล่างมีความหนาแน่น 5 กรัมลูกต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ความหนาแน่นแบบนี้นะคะ ความหนาแน่นของน้ำมีเท่าไหร่ 1 กรัม ต่อลบสมนะคะลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้า มีความหนาแน่นมากกว่าความหนาแน่นของน้ำเดี๋ยวพี่เขียนให้ความหนาแน่น น้ำ ถ้าวัตถุมีความหนาแน่น มากกว่าความหนาแน่นของน้ำ ความหนาแน่น วัตถุ มากกว่า ความหนา แน่น น้ำ ถ้าเป็นแบบนี้ วัตถุ จม วัตถุ จม เพราะฉะนั้นอันไหนมีค่ามากกว่า1คะ อันไหนมีค่ามากกว่า1 B จม B จมแน่นอน ส่วน A น้อยกว่า ลอย แต่นะคะ ถ้าเขาถามแค่ว่าชิ้น A กับชิ้น B เนี่ยไม่ได้ติดกันนะ ไม่ได้ประกบติดกัน เราก็จะตอบว่า A ลอย B จม โอเค นะคะ แต่ถ้า เขาบอกว่าแท่งวัตถุตัน2ชิ้นประกบติดกันแน่นด้วยกาวแน่นมาก วัตถุ ติดกันแน่น เราจะคิด วัตถุก้อนนี้นะคะ เป็นวัตถุก้อนเดียวกันเลย แบบนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าติดกันแน่นเลย ไม่มีช่องว่าง ไม่มีอะไรอากาศเข้าไปแทรกระหว่างชั้นได้ ไม่มีอะไรเลย ติดกัน พี่ขอเรียกวัตถุนี้ว่า C เพราะฉะนั้น2วัตถุนี้รวมกัน A มีความหนาแน่นเท่าไหร่คะ 0.5 A บวกกับ B มีความหนาแน่นเท่าไหร่คะ 5 เพราะฉะนั้น ความหนาแน่นของก้อนเนี่ย ก้อน C ที่เราให้มันเป็นก้อนเดียวกันเนี่ย คือเท่าไหร่คะ 5.5 กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นมันมากกว่า1ไหม ค่าของอันนี้มันมากกว่า1ไหม มากกว่า1 เพราะฉะนั้น จมวัตถุนี้ วัตถุ C หรือว่า2ก้อนเนี่ย จมแน่นอน ตอบข้อ 4 นะคะ ถ้าเขาบอกว่ามันติดกันแน่นเลย มัดติดกันแน่น หรือว่าติดกันแน่นด้วยกาว ก็คือให้คิดเป็นก้อนก้อนเดียวเลยนะคะ แล้วก็เอาความหนาแน่น2อันบวกกันเนาะ โอเค ต่อมาข้อสุดท้ายของชุดนี้นะคะ คือข้อ 50 เขาบอกว่าการทดลองลากวัตถุชนิดหนึ่งบนพื้นผิวต่างชนิดกันได้ผลดังตาราง โอเค ตารางบอกว่าชนิดของพื้นผิว กับขนาดของแรงที่ทำให้วัตถุเริ่มเคลื่อนที่ มีหน่วยเป็นนิวตัน โอเค หลายๆคนอาจจะยังดูตารางแล้วงงๆ มาอ่านโจทย์ดีกว่า ข้อใดคือตัวแปรต้นของการทดลองนี้ ตัวแปรต้นคืออะไรคะ เขาบอกว่าการทดลองลากวัตถุชนิดหนึ่งบนพื้นผิว ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นตัวแปรต้นคือตัวแปรที่เราต้องการทดลอง ตัวแปรที่เราต้องการทดลองคือ พื้นผิวที่ต่างชนิดกันนี่ ชนิดที่1เขาใช้กระเบื้อง ชนิดที่2เขาใช้ยาง ชนิดที่3เขาใช้ไม้ เพราะฉะนั้น ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อชนิดของพื้นผิว เพราะว่า ลากวัตถุชนิดหนึ่งคือวัตถุ A เนี่ย เอาวัตถุ A ลากบนกระเบื้อง ลากบนกระเบื้องคือได้แรงมา ลากไป แรงเป็น 700 นิวตัน A เหมือนเดิม วัตถุชิ้นเดิม ลาก บนพื้น ยาง ได้ แรง 900 นิวตัน เทียบ2อันก็ได้ แค่เปลี่ยน พื้นผิววัตถุชิ้นเดิมไหม ชิ้นเดิม A เหมือนเดิม แต่แรงออกมาต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นตัวแปรต้น นี้คือชนิดของพื้นผิวแน่นอน ตอบข้อ 2 นะคะ โอเค เราจบชุดที่ 4 คือชุดสุดท้ายของวิชาวิทยาศาสตร์ของชีตนี้เนาะ ต่อไปจะเป็นข้อสอบ รวมต่างๆนะคะ ซึ่งที่จะ มีทั้งหมด 100 ข้อใช่ไหม มีทั้งหมด 100 กี่ข้อ 102 ข้อ โดยประมาณนะคะ ซึ่ง อันนี้พี่ก็จะให้ทำ แต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้นะคะ ก็คือจะให้ทำก่อน ซึ่ง จะให้ทำเป็นเหมือนข้อสอบ ซึ่งเราก็น่าจะออนไลน์กัน มาทำในซูมนี่แหละ ให้ต่างคนต่างนั่งทำ แค่เข้าซูมมาว่าไม่เปิดหนังสือไม่อะไรดู ให้ใช้ความรู้ที่เราได้เรียนไปนะคะ มาทำข้อสอบตรงนี้ ถ้าใครได้คะแนนเยอะที่สุดพี่จะมีรางวัลให้ด้วยใน 102 ข้อนะ หรือว่าถ้ามันเยอะไปทำไม่ทันก็จะให้ทำข้อสอบปริมาณเดียวกันกับข้อสอบจริงๆนะคะ ประมาณ 40-50 ข้อนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นขอจบ วิทย์ชุดที่ 4 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไร สงสัยให้เม้นใต้คลิปก็ได้ เดี๋ยวพี่เข้าไปตอบหรือว่าสอบถามเข้ามาในไลน์นะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ